สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนมื้อนี้สาวอุดรสิมาเฮ็ดลาบให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง 3 ทุ่ม สาวอุดรกับหมู่นอนบ่หลับ <laughs> ผีเป้าอยากกินลาบพี่น้อง เบิ่งใน YouTube เบิ่งเขาเจ้ากินก็อยากกินเนาะค่ะ เนี่ยใส่ดีไป ดีเป็นขวดเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปหลายๆ เลย มามาพี่น้อง โอ้ย หอมคัก น้ำลายไหล มาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวนำกัน มากินลาบนำกัน สาวอุดร UK เฮ็ดลาบอยู่ประเทศอังกฤษค่ะ เนี่ย เอาสะใบายนางใส่เนาะค่ะพี่น้อง หลายคัก หอมคักพี่น้อง น้องเอาข้าวคั่วมาเพิ่มให้พี่อีกหน่อยนะ ใส่ข้าวคั่วเพิ่ม ยุ่งหรือเปล่า ใส่ข้าวคั่วเยอะๆ จะได้อร่อยเนาะ เนี่ย มาพี่น้อง ข้าวคั่วก็ป่นไว้แล้ว ใส่หลายๆ แต่สาวอุดรก็ใส่แล้วล่ะ ตะกี้ อยู่บ้านเนาะ อยู่บ้านเขาเจ้าใส่เลือดพี่น้อง สาวอุดรก็กิน พอแนวพ่อแม่พากินเนาะ อยู่บ้านนอกเฮากินลาบ โอ้ย แซ่บ ข้าวเหนียวคุย แซ่บคักหลาย ขมๆ มันแหม โอ้ย ไปบ้านยามใดกินยามนั้นค่ะ <laughs> ไปหาเลาะกินแต่ร้านลาบเด้อพี่น้อง หมู่คนไทยอั่นเขาเจ้ามายามเนาะ เขาเจ้าอยากกินลาบ สาวอุดรก็ไปซื้อเนื้ออยู่เทสโก้ ซื้อเนื้ออยู่มอริสันค่ะ มาลาบให้เพิ่นกิน กับอ่อม อ่อมใส่ผักชีลาว โอ้ย มักคักหลายพี่น้อง เขาเจ้ามักคักหลาย สาวอุดรมักเฮ็ดกับข้าวอยู่ค่ะ แต่ว่าสิแซ่บก็บ่แซ่บก็บ่ฮู้แต่สาวอุดรแซ่บเด้อค่ะ
แซ่บแล้ว
แซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บละเนาะเจ้าของเป็นผู้เฮ็ด <laughs> แม่นบ่พี่น้อง ผู้อื่นบ่แซ่บแต่สาวอุดรแซ่บเด้อค่ะ เพราะเราเป็นผู้เฮ็ด หม้อก็ไหลไปทั่วโต๊ะโลด พี่น้องเอ้ยมากินลาบนำกัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มากินลาบด้วยกันนะคะ ลาบสาวอุดรค่ะ แต่คนไทยเขาไม่กินลาบดิบนะ กินแต่ลาบสุกเนาะ แต่ก็บ่ขอแนะนำให้กินลาบดิบดอกค่ะ แต่ว่ามักเป็นส่วนบุคคลเนาะ <laughs> ลองชิมเบิ่งดูพี่น้อง ชิมเบิ่งว่าเป็นจั่งใดชิมคำใหญ่ๆเลย อื้อหือเติมน้ำปลาอีกหน่อย ไปย่างในห้างสรรพสินค้ามา หิวข้าวบัดนี้ พอดีแล้วเนาะ ผู้ใดมักเปรี้ยวกะปาดบักนาวกินกับเอา แต่ใส่เปรี้ยวก็บ่ค่อยนั่นปานใดเพราะว่าเราใส่ดีเนาะค่ะ รสขมมันสินั่น มันสิจืดพี่น้อง ลาบลาบกินลาบสิมีโชคมีลาภเพิ่นว่า <laughs> ไปเล่นก็สิมีโชคมีลาภตั่ว <laughs> แต่บ่แนะนำเด้อค่ะ การเล่นคาสิโนอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่พี่น้องเอ้ย มามามาค่ะพี่น้อง โอเคเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องจ๋าคันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้สาวอุดร UK แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะค่ะ ขอตัวไปกินก่อนเด้อพี่น้อง